ครับเว่ง
เราจะเป็นเหรอ
ไปดูมากรุ๊ปกัน
ดูอย่างนี้สิ ตัวนี้นี่นี่นี่ครับ
จะซื้อไปห้า
เฮ้ยเอากี่อัน กี่อันนะ
ห้า
เอาไปทำอะไรถมตัวเองเหรอ ไอ้เกินเธอทำอะไรอ่ะ
มันอันนี้มันมีหลายรสอ่ะ
งั้นเอาอะไรอีกไหม
เออพี่ขิงเยอะเกินไปเลยพ่อพ่อไม่ต้องซื้อให้พี่ขิงแล้วสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า อันนี้ขิงไม่ให้กินเป็นหรอกขิงต้องเลี้ยงมันก่อนถึงจะต้องกิน
เลี้ยงยังไงเลี้ยงยังไงขิง
เลี้ยงเอาไปใส่ ใส่ มีหลายรสใส่ กล้วยหรืออะไรก็ได้เอาไปเลี้ยงสักพักหนึ่ง ไม่ได้โตก็เลี้ยงของกินอ่ะบ้าไปแล้วบ้าไปแล้วบ้าไปแล้ว
เดี๋ยวพี่หญิงก็เอาไปเลี้ยงในท้องเขาบอกอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
โมโกจู
เรามา มากินหนอนเอ้ยมาเลี้ยงหนอนในกระเพาะกัน ปุ๋ย
ราคาเริ่มต้นแปดร้อยบาท อันนี้วังปลาวิลล่ารีสอร์ท
อืม
ตายแล้วแล้วก็ขายแบบเยอะไง
พ่อตังขิงทำน้องหนอนตกไปลงแก๊สอ่ะ
อะไรนะ
ขิงทำน้องหนอนตกไปลงแก๊สทำแล้วแล้วก็
จะเลี้ยงมันก่อนไง
ไอ้เอาไปเลี้ยงในกระเพาะ หนอน
เอาสั่งกันแล้วทีดิ
จริงๆ
เอาเหรอ เอาเนี่ยแหละแบ่งกันเนี่ยแหละนี่แบบนี้นะใช่ไหมเรา
มันจะมีห้าตัวอันนี้ขายห้าบาทได้ตั้งหลายตัวซื้อแว่นก็จะคุ้มกว่าไม่ต้องให้พ่อมาอยู่บ้านเราเลย
พ่อมา
พ่อไม่อยากตายแล้ว
นี่ไม่ให้พ่ออยู่บ้านเพราะพ่อไม่รักตา
อืม เลี้ยงหนอนเหรอ นี่นะเขาเรียกว่าหนอน
กินไม่หมด กินคำใหญ่มากเลย ให้จะนี่นะ
มันต้องฝั่งนี้ลูกไว้นี่เดี๋ยวพ่อถ่ายให้อ่ะ พ่อถ่ายให้มันจะเห็นหนูให้อาหารหนอนด้วยอ่ะ
ชื่ออะไรใช่ไหม
อืม
เขากินใหญ่มาก
ตกลงหนอนหนูโตหรือยังหญิงหนอนโตยัง
โตขึ้นเยอะเลย
อ่ะแล้วกินได้ยังเนี่ย
ได้แล้ว ฮะ
เฮ้ย อ๋อเอียงรูปภาพมันไม่เอียง
เป็นตัวอย่าง
เวลาหนูถ่ายเนี่ยต้องใช้โหมดนี่แหละ
เป็นตัวอย่าง
ต้องให้ต้องหลอกขึ้นมาพอ
อ่าโอเคขอละทำอะไรน่ะ
เอาหนอนไปเลี้ยงในน้ำ
เออหนอนไปเลี้ยงในน้ำกับกับชเวฟเหรอ มัน มันอาจจะ มันโตขึ้นหรือว่ามันจะหดลงคะ
ไม่มีตะเกียบเอง มันจะหุบลง
ไหนลองกินแล้วก็ลองยืดดิ
เหรอ
อืม มันมันจะหายใจออกไหมหนอนมันเป็นสัตว์บกหรือสัตว์น้ำ
มันเป็นได้ทั้งสอง
ครึ่งบกครึ่งนำ
นี่ไปเรียนโรงเรียน้ เรียนโรงเรียนไหนมาคะ
ไม่มันเป็นสัตว์บก
มีเสียงแทรกเข้ามา
ยังยื่นได้แค่นี้เอง แต่มันก็ยืดขึ้นกว่าเดิม
นี่ไปดูมาจากไหนเนี่ยเลี้ยงหนอนเนี่ย
อยากเลี้ยงเอง
อ่า เออรู้ได้ไงมันมีขนมอยู่อันนี้อยู่อย่างเงี้ย
ฮะ
เด็กทุกสมัยเขาก็กินกันหมดแหละ
กินอะไรนะ กินหนอนแล้วนะ
กินหนอนนั่นใช่เด็กทุกสมัย
อ่ะเดี๋ยวพ่อจับหนอนตัวเด่นๆที่มันดิ้นได้ดิ้นได้อะให้หนูกิน
ไม่ พ่อเอามาเฟี้ยงใส่หนู น้องเสียชีวิตแล้ว
นั่นมันไม่ใช่หนอนนั่นมันไส้เดือน
ได้หนูกลัวมัน
เขาบอกเสียงดังมากที่สุดแล้วน่ะ
เว้ย เว้ย ทำแบบนี้ เห็นพี่เขาทำแบบนี้ หนูรับรองเลยหนูไม่ตกนรกหรอก
ทำไมอ่ะ ใส่กลับหัวดีๆดิใส่ใส่ให้มัน อ่ะโอเคอันนี้ก็ได้อ่ะ
สวยแล้วแป๊บนึงเดี๋ยวมันจะไม่สวยเหมือนคนอื่น เอาว่าทำแบบก็ได้
อ่าใส่อ่าใส่กับหัวกับหางดีๆอ่า สาธุก่อนดิ
ขอให้มันตกใจแล้วขอให้เรียนเก่งๆขอให้ลายมือสวยสักทีเถอะ พ่อมาปักเลย
อ่าอ่าอ่า อ่าโอเคอ่า